อ่ะโอเคนะครับ สวัสดีชาวแฟนเพจGaranaDทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ผมก็จะมาแนะนำวิธีการแก้เกมเด้งเด้งขึ้นรูปพี่แว่นนะครับ ก็คือ อ่ะโอเค เดี๋ยวก็นี่นะครับก็คือ เอา อ่าเอาท่านนี้นะครับก็เป็นแบบว่า เขาหลุดขึ้นรูปพี่แว่นนะฮะรูปแว่นนะฮะก็คือรูปอ่าเช็คในโปรแกรมเราใช้โปรแกรม โปรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะก็คือใช้โปรแกรม พวกไม่เกี่ยวข้องกับตัวเกมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ ในขั้นตอนแรกก็คือ อผมเคยทำคลิปนี้แล้วนะครับ ก็คือสำหรับใครที่ ใช้แบบว่าโปรแกรม Sandbox แต่ไม่ได้ปิดไว้ก็ก็จะขึ้นรูปอย่างนี้เหมือนกันนะครับผม เบื้องต้นก็ให้ปิดโปรแกรม Antivirus หรือโปรแกรมนี้ทิ้งไว้นะครับ ก็คือ ก็บางคนก็เข้าได้ปกตินะครับผมก็บางคนก็ มีปัญหาก็มาสอบถามใน inbox ก็ผมก็เข้าไปรีวิวให้ก็ปิดอะไรเรียบร้อยนะครับ แต่บางท่านเขาไปเล่นร้านฮะ ผมก็จนปัญญาที่จะไปแก้ให้ได้นะฮะเพราะเพราะว่าที่ร้านเขาให้ เอ่อมีโปรแกรมกัน พวกกันคือโปรแกรมมา ระบบมากับ มาพร้อมกับโปรแกรมของ คอมพิวเตอร์ของร้านนะครับ ก็คือตัวแม่เขา อ่ากันไว้อะไรอย่างนี้นะฮะก็คือผมไม่สามารถไป ปิดได้อะไรอย่างนี้ก็คือท่านที่มีปัญหานี้ที่ร้านก็ผมก็อยากบอกว่า ให้ท่านอะไปบอกเจ้าของร้านให้ปิดโปรแกรมที่ไม่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะโปรแกรมแอนตี้ไวรัสโปรแกรมอะไรก็ตามที่ท่านเล่นนะเข้าไม่ได้นะฮะแต่บางร้านก็เล่นได้ปกติก็คือที่ร้านน่ะ จะไม่มีปัญหาส่วนใหญ่นะฮะ ที่ร้านไม่ค่อยจะมีปัญหาส่วนใหญ่เพราะว่าที่ร้านมีเจ้าของร้านที่ เรียนรู้ก็คือมีความรู้ด้านคอมพิวเตอร์มากที่สุดแหละนะฮะ ก็คือ อ่า ที่ร้านนี้ก็คือมีเจ้าของร้านแล้วก็มีผู้ดูแล คนที่ซ่อมคอมพิวเตอร์มีอยู่แล้ว ก็คือเล่นได้ปกติแน่นอนก็คือส่วนน้อยมากที่จะเล่นไม่ได้ที่ร้าน ส่วนใหญ่จะเป็นที่ที่ที่บ้านนะฮะก็คือวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการแก้เด้งเกมออกส่วนสี่ก็คือ ใช้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือวิธีนี้เด็ดขาดแน่นอน แต่ถ้าทำแล้ว มันยังไม่ได้ ก็ inbox มาถามได้อีกทีนึงแต่วิธีเนี้ยผมมั่นใจว่ามันร้อยเปอร์เซ็นต์มากที่ทุกคนจะไม่ขึ้นรูปตราพี่แว่นอ่าโอเค เรามาเริ่มกันเลยนะฮะ ก็วิธีแรกเราพิมพ์เลยฮะ M S C O N F I G นะฮะครับผม ก็กดไปเลยครับ อ่าโอเค แล้วก็ ของทุกท่านของท่านนะฮะ ก็คือจะติ๊กไว้ทั้งหมดหรืออะไรก็ตามนะฮะ นี่คืออะไรก็คือ ระบบปฏิบัติการของคอมพิวเตอร์ก็คือเวลาเราเปิดคอมพิวเตอร์มาเนี่ย คือพวกเนี้ย อ่า ไอ ดี เอ็ม อ่า นี่ ไอ ดี เอ็ม แล้วก็อันนี้โปรแกรมนะฮะ โปรแกรมของมัน อ่า โอเคนะฮะ แล้วก็ปิดฮะ แล้วก็โปรแกรมที่จำเป็นจำเป็นเราก็เปิดไว้นะฮะสำหรับโปรแกรมที่เราไม่จำเป็นเราไม่ได้ใช้เราก็ปิดไปก่อน นะฮะ ปิดให้หมดเลย ปิดให้หมดแล้วก็ยังดีนะฮะ แต่ก็เปิดไว้สามอัน ไอ้ที่ว่าเราใช้อ่ะก็ดีนะฮะ ก็ apply ก็โอเค ก็เรียบร้อยนะฮะ ก็สุดท้ายก็ รีเครื่องปุ๊บ เรียบร้อย จบ แค่นี้ก็เล่นได้สบาย ก็สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องการเกมเด้งหรือว่าอะไร แบบไหนให้ผมช่วยก็สามารถ inbox มาสอบถามได้ตลอดนะสำหรับกลุ่มแฟนเพจก็ใต้คลิปเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปหรือว่า ถูกใจหรือว่าคลิปนี้มีประโยชน์มาก หรือว่าท่านทำได้ก็ สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ได้นะครับสำหรับไว้ชมคลิปต่อๆไปนะครับผม ก็วันนี้ก็ผมGaranaDก็ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยในคำพูดใดวาจาใดที่ผิดพลาดประการใดครับผมก็ขออภัยมาที่นี้ด้วยครับผม ก็สำหรับความผิดพลาดอะไรทั้งหมดผมก็ขอยอมรับไว้เพียงผู้เดียวนะฮะ ก็วันนี้ก็ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ